ไหว้ไป ไหว้พญานาคเปลี่ยนกันไป เดี๋ยว เดี๋ยวยายซื้อก่อน วันนี้ เมื่อวานไหว้เอกพระธาตุพนมวันนี้มาไหว้ พญาศรีสัตตนาคราชนะจ๊ะ วันนี้มาไหว้พญาศรีสัตตนาคราช เดี๋ยวบูชาดอกไม้ก่อน บูชาดอกไม้ก่อนนะทุกคนมันจะ ไม่ได้เอา ไม่ได้เอาอันนั้นมาค่ะตั้งกล้อง เดี๋ยววางก่อน เดี๋ยวซื้อดอกไม้ประเดี๋ยวนะทุกคนนะ เดี๋ยวไปใส่ค่ะ
หมด เออว่ะ โอ้
นี่ทุกคน เดี๋ยวตู้ ธูปสามดอกพญาศรีสัตตนาคราช
แล้วแต่จิตศรัทธาใช่ไหมครับ
ค่ะ เดี๋ยวไปไหว้ ไปไหว้กัน
ถ่ายได้เลย ไม่ร้อยเดียวครับสวยๆเลยพี่ ถ่ายคู่ก็ได้
ข่อยเอาไปแล้วก็บ่มีอันนั้นใส่ <laughs> ข่อยใส่แล้วมันสีมันจืดมันก็อันนั้นเลย
นะครับ ไปถ่ายอยู่ใส่มาล่ะ
ข่อยเคยข่อยเคยถ่ายอยู่
ไปถ่ายอยู่ใส่ล่ะ
ถ่ายอันตั้งไว้ในบ้านล่ะสีมันจืดเอง
ถ่ายอยู่ใส่ล่ะ
ฮะ
เจ้าไปถ่ายอยู่ใส่มา
ฮะใครจะเดินทางไหน
ยังจืด
ถ่ายอยู่ใส่ข่อยก็ถ่ายทุกที่ทั้งพระธาตุทั้งอยู่นี่
ทั้งประธานเนี่ยอันนั้นมันคนละอย่างนะครับ แต่คนละอย่างกัน ถ่ายคนอื่นจืดผมโมรู้นะถ่ายผมโมจืดแน่นอน
ข่อยเลยบ่ถ่าย
ถ้ามักราคาถูกๆเนี่ยเขาลดราคาให้ยอดนั้นนั่นคือข้าวเดียวน่ะเจ็ดเดือนรู้เรื่องรถ
เออแม่นยันแม่นน่ะ
ผมหูอยู่ เขาใส่สี
ยันแม่น
สีไอ้สีหลอดอ่ะ
<laughs>
สีขวดละร้อยอ่ะ
เขาว่าอีหยังว่ามันก็จืดข่อยรถ
เออรอดจะเหลือแต่ขอบนะครับต้นแต่สีเดียว
บ่ เอาแล้วเพิ่นจุดใส่ล่ะ เขาไม่ให้จุดธูปเหรอ ยาย ยายเขาให้จุดธูปไหม ไม่ให้จุดใช่ไหมโอ้ไม่น่าละมีมีเออ งดจุดธูปเทียนชั่วคราวเพื่อลด มลพิษ ในอากาศ
ปักเฉย
อ๋อปักเฉยๆ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 กายเย กายเยนะวาจายะ เจตสาวาอิหิสิริสันตะ นาคะราชัง อหังวัฏามิ สัพพทาสัพพโส ถีภวันตุเมคำ แปลข้าพเจ้า ขอน้อม วาจาและจิตใจไหว้ วันทาพญาศรีสัตตนาคราช ตนนี้ขอความสุขสวัสดี จงมีแก่ ข้าพเจ้าในการทุกเมื่อเทอญ ได้หมวกแล้วเหรอ เกล เกลได้หมวก ลูก ลูกจะเอาขันนี้ให้นะ แล้วหนูมีโชคมีลาภ หนูก็จะมา ไหว้ขันนี้ ถ้าโชคดี ถ้าหนูทำได้สำเร็จ หนูจะมา ไหว้ท่าน มากลับบ้านกลับ เขางด เขางดไอ้จุดธูปนะทุกคน เขางดจุดธูป งดจุดธูป
พี่ลายมือไหมคะ ร้อยเดียวจ้า ขยายภาพใหญ่ให้เลยนะคะ ขายให้ยายสักภาพไหมคะ
มาไหว้ขอพร ก่อนกลับบ้านวันที่สามสิบนะกลับจันทร์ จะกลับ จันทร์แล้ววันที่สามสิบนี้นะ ดูถ้ามีโชคมีลาภ ไปที่โน่นมีแต่คนรัก คนสงสาร ขอพรพระเวทวงศ์นะ นี่ประเทศลาวเด้อพี่น้อง ประเทศลาวได้ เดี๋ยวใส่ผ้าโพกหัวก่อน มันร้อน หลานสาวน่ะไปดูเห็นปะ หลานสาวไปดูเลข เลขใต้คางพญาศรีสัตตนาคราช เนี่ยหลานสาวก็ไปขอดู ไปดู อยู่ใต้คางท่านจะเห็น เพราะเขาเคยถูกไง เนี่ยหลานสาวคนนี้เขาจะเคยถูก ประเทศ ท่าแขกเด้อทางพู ทางพุ่นท่าแขกเด้อพี่น้อง ท่าแขก แขวงคำม่วน แขวงคำม่วนเด้อ วันนี้เจ๊ ใกล้จะกลับแล้วไงวันที่สามสิบเจ๊ก็กลับแล้ว วันที่สามสิบเจ๊ก็กลับ เจ๊ก็เลยมาถ่าย บ้านเกิดเจ๊ ฮักนะนครพนม ฮักนะนครพนม อันนี้ซุ้มที่เขา จะมีอันนั้นถ้าโชค โชคดีลูกก็จะมาถวาย ขันพญานาคนี่แหละ ให้โชคลาภ ได้โชคได้ลาภ จะมาทำบุญที่บ้านเกิดมาอยู่บ้านเกิดเมืองนอนเนาะ ไม่อยากอยู่บ้านเขาแล้ว อยากกลับมาอยู่นครพนมแล้วเด้ สวนผีทอง อันนี้ด้านหลัง พระยาศรีสัตตนาคราช ด้านหลังอันนี้ด้านหลัง ด้านหลังมันจะติดถนนเนี่ยเส้นเส้นนี้เข้าไปตลาดนะ อันนี้ โรงจำนำ ขอปขอ ตม เจ๊ก็ไม่ได้ถ่ายคลิปหลายวันแล้วที่มาในเมืองนะ พอดีหลานมา นี่ไง หลานมาจากจันทร์ เขาก็มาเที่ยวด้วยแฟนเขานะ
นี่ก็ข่อยออกมาขายเลขนี่อยู่ร้านพญานาค
อันนี้อยู่ริมเขื่อนริมแม่น้ำโขงด้วย ชมวิวไปด้วยกันนะพี่น้อง ชมวิวไปด้วยกันนะ รถทัวร์ มาจากจังหวัดไหนก็ไม่รู้ ย่างไปใส่ เตรียม มันร้อนนะทุกคนต้องบังแดดแดดเอาอีกแล้ว เมื่อกี้ก็ร่มแล้วก็แดด จะกินน้ำ มีเป๊ปซี่นะ มีเป๊ปซี่ กินข้าวบ่น้อง กินข้าวแน่ กินน้ำตำหู เอาบ่ ทัวร์ลง ทัวร์ลงลงลง เดี๋ยวให้ดูภาพข้างหน้าเด้อ ดูวิวข้างหน้านะ เวียงจันทน์ เวียงจันทน์เด้อเนี่ยอันนี้ เมืองท่าแขกได้อตอนเนี้ย ตำบักหุ่งมีบ่ยาย
ค่ะ
ตำบักหุ่ง
อย่าเพชรปะคะ
พริกสี่เม็ด อันนี้มักแตะมัก
โอ้นั่งก็ได้แล้วนะคะ
อันนี้
มีเสือให้นั่ง
บ่ เสียเงินบ่เสื้อเจ้า
บ่เสียบ่เสีย
โอเค โอเค พริกแห้ง
อันนี้ก็ได้นี่คนเขาเอามาให้
ไม่หยัง
กับข้าวก็ใส่ไฟได้ให้นะ
อันนี้จักบาท
อันนี้ซาวซาวอันนี้หาซีปันเดไฟร้อนๆนะ
อันนี้เท่าไหร่ สิบบาท ยี่สิบ ไหว้พญาศรีสัตตนาคราชแล้วก็หิวข้าวได้บัดนี้
แล้วนะทีนี้
เป๊ปซี่ไม่มีเหรอ
นั้นหมูค่ะแม่ แยกหรือว่าน้ำจิ้มคะ
ลว
น้ำสิบบาทจ้าไส้เผือกเหรอคะ
ใส่เผือก
จ้า
มีไส้เดียวบะ
ไม่ไส้เดียวค่ะแม่
เออ ของมัก ของมักคอยละเผือกน่ะ นี่ นี่
ลูกชิ้นราดเลยไหมคะ
ราดไปเลย อันนี้ไม่ราด อันนี้ไม่ราดนะ แล้วเผื่อเด็กจะกิน
ไข่มาละยี่สิบนะคะ
บ่เอาไข่ดอก ใส่น้ำตาลน้ำเด้อของข่อยเด้อ
ใส่น้ำตาล
มาถ่ายหน่อยถ่ายหน่อยถ่ายโคกหน่อย
ก็จะถ่ายทำไมโอ๊ยพอมุดมัด
เอาตัก <laughs>
ถ่ายมาเคยหนังเนาะแห้งแดดนี่
โอ้ยก็ดูครกเฉยๆ ก็ดูครกเฉยๆ ก็ไม่ได้ถ่ายตัวเจ้าเด้อ
ของแม่หกสิบบาทจ้า
หกสิบ เอาน้ำสองขวด
สองนะคะ
ยี่สิบอ่ะ
จ้าขวดละสิบ
นี่ด้วยนะ
ขอบคุณนะคะ
ค่ะ เกล ยายเอามาให้อันหนึ่งอ่ะ
นะฮะ น้ำน้ำ
เอาถือไว้ดิ เอาไว้ เขากำลังตำอยู่
ครับ
เกล ยายไม่ได้ใส่น้ำจิ้มอันเนี้ย เอาให้เกลหน่อย
ไอเกียวกินกัน
นะ วิว วิวฝั่งลาวเด้อภูเขาก็เจ้าหลายๆเนาะ นน อืม ภูเขาเขาเยอะๆว่ะ
เขาต้องเอาภูเขาออกเขาจะมีปลูกปลูกอะไรได้ เขาต้องเขาปลูก
เมืองท่าแขก แขวงคำม่วน อยู่อำเภออะไรคะ อำเภอเมืองจ้า อยู่อำเภอเมืองตอนนี้อยู่ในเมือง อำเภอเมืองค่อยอยู่อำเภอเมือง
อ่ะไม่ได้ซื้อตังหูนะ
เพิ่นตำอยู่นั่นดิแล้วหรือยัง
<laughs> กินใหญ่เลยว่ะ
โอ้
กินใหญ่เลยอะเว้ย
อันนี้ข้าวเหนียวข้าวเหนียวนะ อำเภอเมืองนะจ๊ะอันนี้ในตัวนครพนม
ก็เอา สามเณรมา
อืมจังหวัดอื่นมั้ง
ครับ
กินแค่กินลูกชิ้นค่ะ
อ่าจะเอา ตอกเสาเข็มกันพัง
ตอกเสาเข็มนี่ไม่ไม่งั้น มันอยู่ไม่นั่นหรอกมันมันก็โค่นนะเนาะ
ก็พัง
มันก็
พังว่าเนี่ย
คนนั่งเยอะเลยนะตอนนั้นอ่ะ
ดินไม่ไหล
เล็กบาทยาย
เจ็ดสิบบาทค่ะ
อันถือไปดู เอาตั้งไว้แบบนี้ ตั้งก็ได้มั้ย ตั้ง เกี๊ยวอร่อยไหมเธอ เกี๊ยวอร่อยไหม
เอานี่อีกบาทหนึ่ง
ทั้ง ใส่หมูยอนะ
ไม่รู้เขาใส่อะไรให้หมูยอ ปู ปูก็ใส่ปู
ไอ้แก้วไม่เอา
นั่งกินส้มตำเลย อืมลูกชิ้น กำลังกินได้อพี่น้อง กำลังกินอยู่เด้อ กำลังกินอยู่ ยังพูดไม่ได้ยังกินอยู่ กินตำมุงแซ่บๆพี่น้อง
อืม เยอะ
อืมนะนะเข้าตา
นี่ไก่ออกมาดิเธอ ไก่อะ คือไก่
ไก่ก็ตูดไก่
มันมีอะไร
คือไก่
ไว้นี่
อันนี้ก็ได้
อืม
อ่ะดูเต้น
ชอบตูดมันอะมันดี
ช่วงน้ำเนี่ยเป็นแนว แดงนะเนี่ย
เอาดึงด้วยน้อง
เราดูเรือ
ดึงด้วยนี่ดึงออกเออ
ดูเรือโต้น้ำ
ของตัว
แต่น้ำแต่แค่เนี้ยแรงแต่โต้แดงอะไรนะ มาดูเรือ
ไม่ใช่ ตอนนั้นแรงกว่านี้อีก
ดูเรือดูเรือ
ตอนที่น้ำมาออกพรรษาแรงกว่านี้อีก
ใช่ แต่ที่
เนี่ย
น้ำแรง
น้ำงั้นเนี่ย
น้ำแห้งนะ
แล้วออกพรรษาน้ำขึ้นถึงนี่นะ น้ำยังไม่แห้งเลยตอนนั้นอะออกพรรษาน่ะ ไอโรงแรมในฝั่งลาวนะ โรงแรมที่ฝั่งลาว ขอบคุณคุณ N O K N O Y นะคะ
เนี่ย โรงแรม ฝั่งลาวนะผมเคยไปนอนมาเนี่ย
นะก็ไปนอน
เมื่อไหร่
หลายปีแล้วกับพวกไอ้สาว
ไม่ผมเคยไปนอนเมื่อไหร่
เหนื่อย
<laughs> นะเคยไปนอนที่โรงแรมเนี่ย
เมื่อไหร่คือเคยนอน
มากับตามากับตาเหวียงอ่ะ
เมื่อไหร่ไปนอน
ข้ามไปนอนอยู่โน่นอ่ะ หลายปีแล้วตอนนั้นอ่ะ เข้มนะ
อืมอืม
เข้มเหรอ เข้ม
อันนี้ครับ
ฮะ
ใส่แล้ว
อันนี้
อันนี้เก็บ อ้าวเข้าปาก ตอนเย็นผมกินอะไรบ้างไหม
นะ
ลาบ
เออ
ลุงเขาเลาะขายกระติบข้าว งานโอท็อปที่แถวบ้านไง อืมเรือ เรือมาแล้วพี่น้อง ใส่วะ มันร้อนนะเนี่ย โอ้ยร้อน อย่าลงไลฟ์นะทุกคน ร้อนจัดเลย เดี๋ยว มันจะระเบิดแค่นี้นะ บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ เครื่องร้อนไม่ได้